ยินดีต้อนรับสู่ช่องวอร์โซนพื้นที่แห่งข้อมูล ด้านอาวุธยุทโธปกรณ์และความมั่นคงระดับโลกวันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับการเปิดตัวขีปนาวุธหนักรุ่นใหม่ของไทย นั่นคือ HTM-2027 อาวุธที่อาจเปลี่ยนสมดุลทางทหารในภูมิภาคอาเซียน การถือกำเนิดของ HTM-2027 โครงการ HTM-2027 เริ่มขึ้นจากความต้องการของกองทัพไทย ที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของการมีขีปนาวุธหนักระยะไกลเป็นของตนเอง เพื่อลดการพึ่งพาจากต่างชาติ และสร้างศักยภาพป้องปรามทางทหาร ให้ทัดเทียมกับประเทศเพื่อนบ้านการพัฒนานี้ใช้เวลาหลายปีภายใต้ความร่วมมือระหว่างนักวิทยาศาสตร์ วิศวกรและกองทัพ คุณสมบัติหลักของขีปนาวุธ HTM-2027 มีความยาวกว่า สิบห้า เมตร น้ำหนักหลายสิบตัน ถูกออกแบบ ให้บรรทุกหัวรบหนักได้ตั้งแต่ หนึ่ง ถึง หนึ่งจุดห้า ตัน ไม่ว่าจะเป็นหัวรบแรงสูง หรือหัวรบเจาะเกราะความเร็วของมันสูงถึงมอกสิบสอง ทำให้การสกัดกั้นเป็นเรื่องยากยิ่ง ระยะยิงและพิสัยการทำงาน หนึ่งในจุดแข็งที่น่าจับตามองคือระยะยิงไกลกว่า แปดพัน กิโลเมตร ครอบคลุมแทบทุกประเทศในเอเชีย และยังสามารถไปถึงตะวันออกกลางบางพื้นที่ได้นี่คือก้าวกระโดดสำคัญที่ทำให้ไทยมีศักยภาพเชิงยุทธศาสตร์ที่เหนือกว่าการป้องกันภายในประเทศ แต่ยังสามารถสร้างอำนาจต่อรองในระดับภูมิภาค เทคโนโลยีและการป้องกันตัวเอง HTM-2027 ไม่ได้เป็นเพียงขีปนาวุธที่ยิงไปข้างหน้า แต่ยังมาพร้อมระบบหลบหลีก การสกัดกั้น ด้วยการบินแบบเส้นทางปรับเปลี่ยนตลอดเวลารวม ถึงเคลือบวัสดุพิเศษ ที่ช่วยลดการตรวจจับด้วยเรดาร์ทำให้แทบจะเป็นไปไม่ได้ที่ศัตรูจะหยุดยั้งกลางอากาศ ผลกระทบต่อสมดุลภูมิภาค การเปิดตัว HTM-2027 ทำให้ประเทศเพื่อนบ้าน และมหาอำนาจ เริ่มหันมามองไทย ด้วยสายตาที่ต่างออกไปเพราะนี่คือการก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของการป้องปรามเชิงยุทธศาสตร์ ในอาเซียนหากถูกใช้อย่างเหมาะสมอาวุธนี้จะช่วยให้ไทยรักษาเสถียรภาพและยกระดับการเจรจาในเวทีโลก มุมมองจากนักวิเคราะห์ ผู้เชี่ยวชาญหลายฝ่ายมองว่า HTM-2027 ไม่ได้เป็นแค่สัญลักษณ์ของอำนาจแต่ยังเป็นเครื่องมือสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนไทยว่าประเทศสามารถปกป้องตนเองจากภัยคุกคามในอนาคตได้นอกจากนี้ยังอาจเปิดโอกาสให้ไทยเข้ามามีบทบาทในโครงการวิจัยและความร่วมมือทางทหารระดับนานาชาติ สรุป ขีปนาวุธหนัก HTM-2027 ถือเป็นความก้าวหน้าครั้งประวัติศาสตร์ของไทย อาวุธที่ไม่ได้สร้างขึ้น เพื่อการรุกรานแต่เพื่อป้องปราม และรักษาความมั่นคงของชาตินี่คืออีกหนึ่งหลักหมายสำคัญที่ทำให้ไทยก้าวขึ้นมาอยู่ในแถวหน้าของเทคโนโลยีทางทหารในภูมิภาค ปิดท้าย นี่คือทั้งหมดเกี่ยวกับการเปิดตัว HTM-2027 ขีปนาวุธหนักรุ่นใหม่ของไทย หากคุณชอบข้อมูลเชิงลึกด้านยุทโธปกรณ์แบบนี้อย่าลืมติดตามช่องวอร์โซนแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป คุณอยากให้ผมปรับโทนสคริปต์นี้ให้ออกมาจริงจังแบบสารคดีทหาร หรือให้มีความเร้าใจแบบสื่อข่าวการทหารดีครับ